สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ คุณกำลังจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องเงินเงินทองทอง คือมันแบ่งเป็นสอง part ผมอธิบายให้ฟังแบบเนี้ย คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ จากธุรกิจที่คุณทำอยู่ หรือสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไปก่อนหน้านี้ มันจะผลิดอกออกผลขึ้นมาเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจทีเดียว แต่สิ่งที่จะทำความจุกจิกหรือปัญหายุ่งใจของคุณนะครับ เป็นเรื่องการเงินเช่นกันแปลกมากเลย กับเป็นเรื่องของหนี้สินเก่าๆที่คุณมีมาก่อนหน้านี้ ต้องแยกให้ออกนะครับ คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินจริง แต่คุณก็จะมีความยุ่งยากใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเก่าๆ ซึ่งมันมาทำให้คุณลำบากใจในช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณหามาได้มาก เดือนนี้พยายามทยอยใช้ไปครับ จะได้ไม่เป็นดินพอกหางหมู หนี้สินจะได้ลดน้อยลง นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานก็สามารถจะไปได้ตลอดทั้งเดือน ชาวลัคนาราศีมีนที่ทำธุรกิจที่ต้องเดินทางงานที่ต้องเดินทางจะมีความสำเร็จดีตลอดทั้งเดือน และในเรื่องของความรักนะครับ ใครที่มีปัญหาจุกจิกในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ ช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้จะพูดจากัน รู้เรื่อง มากยิ่งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา รักจะลงตัวหรือไม่ลงตัวไม่รู้อะแต่ว่าคุณคุยกันได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น คือก่อนหน้านี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำให้เครียด ทำให้เบื่อ ทำให้เซ็ง ทำให้หงุดหงิด แต่ช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีมีนจะคุยกับคนที่คุณรัก ได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้น คนโสดก็มีโอกาสที่จะ ได้เอ่อเรียกว่ามีคนเข้ามารักใคร่ชอบพอกัน ก็เป็นสิ่งที่ที่เหมือนกับน้ำทิพย์ชโลมใจคุณในช่วงเดือนมีนาคมในเดือนนี้นะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ